แอดมินว่าคู่นี้เขาสนิทกันมากเลยนะ เห็นเซลกันไปเซลกันมาตลอดเวลานะครับ สวัสดีครับทุกคน แอดมินอยู่ที่ลีกโรมาเนียนะครับ กับสโมสรราพิดบูคาเรสต์อย่างที่รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามีนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยร่วมทำการแข่งขันอยู่ด้วย กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์ซึ่งแมตช์ล่าสุดนะครับ ก็ทีมราพิดบูคาเรสต์ทีมอันดับที่ 6 สามารถเอาชนะทีมลำดับที่ 2 อย่างไดนาโมไปได้ 3-0 เซตชนะแบบขาดลอยเลยนะ อีกทั้งสิ่งที่เราสังเกตเห็นก็คือบรรยากาศในทีมเปี่ยมไปด้วยความสุข ทุกคนยิ้ม แท็กมือ say hi คือบรรยากาศในทีมดี แอดมินมองว่าสาวไทยอยู่ทีมไหนก็บรรยากาศดีหมดนะครับ ด้วยนิสัยที่อบอ้อมอารี แล้วก็เห็นอกเห็นใจกันนำมาซึ่งความรักความผูกพัน แล้วก็รักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวกันเป็นที่สุดครับ อย่างเช่นล่าสุดนะครับทีซี่มอนทาโวมือตบหัวเสาหมายเลข 9ของทีมราพิดบูคาเรสต์ซึ่งก็ได้ลงภาพไปนะครับผมถ่ายรูปได้น่ารักมากๆ แล้วก็โพสต์แอดมินแปลด้วยว่า พลังที่ยิ่งใหญ่คือพลังในหัวใจของคุณนะครับ กัปตันผู้พรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตสาวทีมราพิดบูคาเรสต์ก็เข้าไปคอมเมนต์ว่าโอเค number one my mom said ทีซี่มอนทาโวก็ตอบกลับไปนะครับว่าฮ่าฮ่าฮ่า cute girl นะครับ น่ารักมากๆ อะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นความรักความผูกพันของสองนักกีฬาผู้เล่นนะครับ ระหว่างไทยกับคิวบาแอดมินไม่มีข่าวเล่นนะครับ ก็เลยลงข่าวของกัปตันผู้พรพรรณมาฝากทุกคนกัน ก็ตอนนี้เจ้าตัวก็ซ้อมหนักมาก ถ้าสังเกตดูนะ เหมือนพรพรรณผอมลงด้วยนะทุกคน เหมือนนางผอมลงด้วยนะครับ เห็นจากคลิปล่าสุดความแก้มของพรพรรณเนี่ยยุบลงไปเยอะเลยนะ ยังไงก็รอเชียร์พรพรรณกันครับผม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับที่แอดมินนำมาเล่านำมาอัปเดตกัน ยังไงก็ติดตามไว้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ